ลำเสนอในท้องเรื่อง สันทองเงาะป่าเถิด
ขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีวันนี้นะคะ ทักเพจน้องฮันนนท์ได้เลยนะคะวันนี้นะ
เอาเร็วๆ จะให้
ให้เราเรียนกันไหม เราเรียนไหมเร็ว ให้เราเรียนไหม
ลีลาวดีลำเยี่ยม
กูมันเสนอนิทานในท้องเรื่องเงาะป่า มีมันมาลีลาวดี โอ้ย ผี
มันผสมกัน
เอา โอเค
ลีลาวดีลำเยี่ยม มองเบิ่งคณะสงฆ์ และเห็นองค์ว่าสูง พอมาทางพี่ สะดุดตากำทองของหลังทาง พวงลำอยู่และนางอาสาเสือเผ่าพันธุ์เอ้ย พี่น้องเอ้ย วาสนา
หมอกระเป๋าเว้ย
รวง
เป็นหมอกระเป๋าเว้ย
อ้ายบุญจันทร์มาคู่
ก็คือมาไอ้
อ้ายบุญจันทร์มา มา มา พี่น้องเอ๋ย 10 ปีลำ 20 ปีลำ โอ้ย มื้อนี้เป็นโตฮ้อนคิงไข้ ไข้เลือดออก เลือดก็ออกทางทวาร หาหมอมาซอยกันนะ
โอ้ย กูเป็นหมอคือจริงเหรอ มึงเป็นหยัง
ลีลาวดี
โอ้ย หมอมากูเป็นสิเป็นอาชีพหลวงกว่าลีลาวดี
เจ้าเป็นไผนี่ มาได้เอิ้นเจ้าอยู่
เอ้า ข้อยมาออกไม่กู นั่นมันสิเก็บเอาจังไหนข้อยออกมา
เอา มาพอดีเลย ข้อยนี่ปวดหัวตัวฮ้อน
ข้อยนี่เป็นหมอ หมออีอ้อย
ไปแสดง
เบิ่งแต่หมอได้คำคิงแล้ว เป็นทรงมอนคิงกูลูด ได้หมุนตัว
เอียงหมอคือหัว
หมอบอกว่าหมอ ใส่หมอเบิ่ง หันหลังมา เป็นอีหลีบ่ได้ ดวง
คอยบอกว่าคอยเป็นใครเขาบอกว่าคอยเป็นที่จีดวง
เอา เราคือว่าเรียกออกข้างรูทวารสั่น
ทวารท่านั่นข้างหน้าคอยดีละ
โอ้ยออกว่าออกข้างรูด่าน ไปที่ขี่ม่วงให้โหดมัน รถจากหลายเคสแล้ว
โอ๊ยเจ้าพ่อละคอยไม่ได้เป็นอีหยังแล้วเจ้ามากกับดีแล้ว
ว่าจังไหน
คอยมีเรื่องสิปรึกษา
ว่ามา
คอยเนี่ย
แล้วมาเบอร์เอก
แฟนคอยนะ อัน เนี่ย แฟนคอยนะ
เออ
คอยนะ
พูดจากัน
แมน
มันไปยัง
คันคอยฟังความพอข้อแม่คอย แต่งงานกับไอ้ตะเด็กคอยก็จะมาถูกมาอย่างนั้นเจ้า
เออจะมันมึงปืน
แม่ อ่านใจว่ามันถูกแล้วเนี่ยคอยอยากเลิกกับเรา
ไม่เรื่องเอามัน
แต่
ป๋าเลยพอกัน
ว่าคอยมีลูกน้ำเล่าแล้ว
นั่น ว่ากูจะป้องของป้องกันโอ้ย สิเยี่ยมไป มึงนี่ กูยักษ์สีแล้วเธอกูจะป้องกัน คืออะไรเรียกออกทางทวารก่อน
มันเศร้าแล้วมันแข็งแล้ว
อันนี้เอาไว้เส้นดาก
เมื่อปิดแอร์ในออฟฟิศ
อันนี้เส้น
เพราะว่าอะไร
นี่เลย ไอ้จันเห็นเอาด้วยบอ นี่คือน้ำมันพิเศษ
เมนกหรือใส่
เจ้าหยวก หยวกใส่ปุ๊บเลยส่วนเราไปกินของกันดี
โอเค
ปึ๊บ นี่อ่อนตอน ปากเอาตาใส่
เออเออเออ
คือว่า
คือ
200 บาท
เอา คือว่ามันซอยข่อยข่อยก็มีเงิน
ซอยนี่เราก็ซื้อมันคือกันก็ซื้อมา99 บาท
เอาคอยบอกว่าคอยจะซื้อน้ำจากไม่ติด
มึงซื้อของแม่มึงเอาผัว จะเอาก็เอา
โอ้ยเดี๋ยวแม่มาใส่เงินให้แม่
เอาที่เอาเข้าบ้านในสุดแทนแล้ว
QR code
เดี๋ยวมา
เอาขึ้นมาดิ
200 บาท
เดี๋ยวรหัสนี้
โอเค รับของ
ขอบคุณแม่เป่า
รับของขอไปมาเด้อบาทนี่
โอเค
ตัวคนนี่มันตัวอะไรกันนี่พี่น้อง ตัวอยู่ตัวกินนี่ซุปปึ๊บปึ๊บนี่ เสียโมคนเลยล่ะ
อีหลี อัศจรรย์ใจฟ้า หอดเวลาใกล้ สิคำพี่น้องเอ๋ยเมื่อมีแสงตะเวนคอยตำหาฟังลำอยู่ทางใต้ เพื่อนใดใด เออ แม่นบอกสาว ย โอ้ย โอ้ย พี่เอ๋ย อ้ายเสด็จ ได้ยินบ่คนเว้าเนี่ย
สิมาอย่างนี้
อย่ามาทากับน้องหลาย น้องมามื้อนี้อยากสิมาถามว่าใจอ้ายยังฮักกันอยู่บ่
ฮักจั่งใด เจ้ามีคู่ซ้อน คู่เฮียงเคียงซ้อนแล้ว อ้ายไปหน่อยบ่ได้บ่ พี่น้องเอ๋ย ตัวผู้ข้าเป็นคนรวยผู้ยากจน
เอา
พี่น้องเอ๋ย ผมเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่นี่ยังมืด ว่าจังไหน คือหยังบอก
เอาฉากแล้วนะ
ลีลาวดี
วาสนา
วาสนา
วาสนาน้ำตาร่วง ยังบ่สุด
มาดิ
ถามข้างในหัวใจอ้าย เสด็จชายแม่นหรือบ่ น้องได้มาพบพ้อ อยากขอเอาเป็นข่าวถาม ถามข้างในหัวใจอ้าย ฮ้อนปานไฟสิแตกจ้า
อันนี้เพื่อนสาว
ลาวบ่เป็นบ่าว พวกกำลังสิได้นอนมาตายจอย เออ ว่าแก้มเอา กระดิ่งซ้าย
โอ้ย รักชื่ออะไร สาธุ โอ้ย ที่ไหน พนมเรียน โอ้ ตาย มา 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 เอาว่าแบบ เอาได้ไง
พี่น้องเอ๋ย สิ่งเดียวน้อขมาลอง ขมาแฟนที่เล่นอังเอ๋ย ศรัทธายังอยู่พร้อม ฟังข้าน้อย เออ สิโอลำเอ๋ย ไอ้น้องไม่ซ้ำ เรียนบ่ทันจอยพอดี มาในนางมือนี้ซื้อลีลาวดีเจ้า ยังบ่ทันกินข้าว บ่มีข้าวกินแลง กินเค้กก่อน
อ๋อ
เอาเตยลาว เตยลาวเร็ว
ไอ้เด็กเตยลาว
เขาเตยลาวสิ